สวัสดีครับผมเพื่อนชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ และรอบนี้นะครับ Official เนี่ยได้ปล่อยคลิปของ Alchemist มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยมี Animation Skill ของ Alchemist เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ รอบหนึ่งนะ แล้วก็อีกรอบหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูเป็นช็อตๆไปว่าช็อตเนี้ย Alchemist มันทำอะไรแล้วนี่มันคือ skill อะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นน้องโฮมุนนะ โฮมุนทั้ง4ตัวคือผมชอบตรงที่ว่ามันยังอิงความ original อยู่นะหน้าตาอะไรพวกนี้นะครับแล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกต้นไม้นะครับผมต่างๆนะ สังเกตนะครับว่าตัว Alchemist เนี่ยจะถือขวาน2มือเป็นหลักนะครับในคลิปนี้นะเห็นหลายๆช็อตเนี่ยจะเป็นขวาน2มือเลยนะครับ โอเคฮะนี่ก็น่าจะเป็นพวกเถาวัลย์ทอนแท็บนะครับจับขา เห็นไหมอันนี้ปายานะแต่ว่าถือขวาน2มือตลอดนะครับและอันนี้ก็คือรถถังนะครับผมรถถังแบบโคตรเท่นะฮะ และสุดท้ายเนี่ยก็เป็นแบบ พายุนะคาร์ทอร์นาโดนะครับผมอ่ะโอเคเรากลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยๆเริ่มดูกันไปทีละช็อตใหม่แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมไปนะครับผมอ่ะ ช็อตแรก ช็อตที่ยกมือขึ้นแบบนี้เนี่ยคือ เป็นไปได้2อย่างคืออันแรกคือการเรียกโฮมุนกับอันที่2เนี่ยคือการชุบโฮมุน คือจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างหรอกนะเรียกกับชุบนะครับผม ก็เป็น skill ที่ยกมือขึ้นมาอย่างนี้นะฮะถ้าแอบสาวนิดนึงนะฮะแล้วก็ มันถือเป็น mace นะอันเนี้ยเหมือนเป็นตัว mace เนเมซิสนะครับผมก็เป็นของสายทุบนะฮะที่อาวุธเขาถือ โอเคต่อมานะฮะนี่ก็คือ น้องโฮมุนครูสตัวแรกหรือว่าน้องลีฟนั่นเองนะครับผม น้องคนนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบสาย support นะครับสายที่ทำให้แบบได้ค่าฟื้นฟูอะไรต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นน้องแกะนะฮะน้องแกะเนี่ยก็จะเป็นสายแท้งนะครับสายแท้งนั่นเองนะ แล้วก็น้องวุ้นครับตัว damage นะฮะวุ้นน่ารักมากนะครับในภาค RX นี่คือออกแบบมาคือดูน่ารักเลยแล้วก็ยังมีความเป็น original อยู่นะ แล้วก็น้องนกนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นของสาย cri นะคือไอ้วุ้นเนี่ยน่าจะเป็นเจาะไอ้นี่น่าจะเป็น cri นะครับซึ่งโฮมุนเนี่ยก็เดี๋ยวมันจะมีร่างที่มันแปลงร่างได้อีกร่างหนึ่งด้วยตอนที่ปลดเลเวล100นั่นเองนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงว่ามันแปลงร่างแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเค skill นี้น่าจะเป็น skill summon ตัวฟอร่าขึ้นมาเห็นไหมครับว่าตัว genetic เนี่ยหรือ Alchemist เนี่ยเรียกต้นไม้ฟอร่าออกมาแล้วก็ทำการโจมตี เนี่ยไอ้ snipe เนี่ยคือคู่ต่อสู้ แล้วก็ทำการตี แล้วในขณะเดียวกันในช็อตนี้นะครับ ที่ Genetic เนี่ยก้มลงไปแล้วก็มีม่วงๆเนี่ย คืออันนี้คือกำลังจะใช้สกิล Hell Plant นะครับ จะมี Hell Plant โผล่มาใต้เท้าศัตรู ปั๊บแบบนี้ แล้วก็ฟาดนะครับทำให้ติด stun นั่นเองนะครับ Hell Plant เนี่ยก็จะเป็น stun อันนี้ก็คือเป็นเหมือน โชว์เรื่องของการใช้พวกสกิลต้นไม้นะครับ ก็ยังคงถือขวาน2มืออยู่นะ ช็อตต่อมานะครับสกิลนี้นะครับจะเป็นเหมือนกับ ต้นไม้กำแพงต้นไม้นะครับเป็นเหมือน thorn wall อะไรสักอย่างนะครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยเวลาที่เป้าหมายเดินไปชนมันจะเหมือนกับกระเด้งออกมา เหมือนกระเด้งออกมานะครับแต่ ถ้าสกิลนี้เนี่ย โดนโจมตีนะครับไปหลายๆครั้งเนี่ยมันจะหายไปแต่ถ้าโดนโจมตีด้วยธาตุไฟเจ้าเถาวัลย์เนี้ยจะเปลี่ยนเป็นไฟนะครับเดี๋ยวดูปุ๊บเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นไฟเสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่วิ่งเข้าไปเนี่ยจะโดน damage นะครับหมายถึงว่าเป้าหมายอ่ะวิ่งไปชนอ่ะจะโดน damage นะครับแต่ว่าจะไม่ถูกผลักกระเด็นออกมานะครับ โอเคแล้วสกิลนี้น่าจะเป็น Thorn Trap นะสกิลนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนล็อกขาแหละเรียกง่ายๆว่าล็อกขาแต่ว่าน่าจะโดนเป็นกลุ่มด้วยเพราะว่าเหมือนกับฉากตอนแรกที่มันเปิดมาเนี่ยมันเป็นวงที่ค่อนข้างกว้างนะครับก็น่าจะโดนเป็นกลุ่ม นะแล้วก็น่าจะโดน damage เรื่อยๆนะครับช็อตนี้เนี่ยจะเป็นช็อตที่เขาแบบคัดแบบปายาหลายๆหลายๆยาออกมาลองดูนะอันนี้เป็นปายาแบบปาไฟนะครับแล้วก็จะมีปลาสีเขียวเนี่ยน่าจะเป็นกรดหรืออะไรสักอย่างนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นปลาสีฟ้านะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ละอันเนี่ยคือเอฟเฟกต์ยังไงบ้างนะครับแล้วก็เห็นไหมครับว่าเนี่ยมันจะมี เอฟเฟกต์แบบตอนแรกเป็นไฟแล้วก็เป็นพิษแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นแบบสีฟ้าๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นสีเขียวอันนี้นะปาไปแล้วก็ตัดคัดมาตรงนี้เลยนะเสร็จแล้วก็เป็นร่างของ รถถังฝั่งธนนะฮะไม่ใช่ เป็นรถถังอันนี้คือ skill ที่เปลี่ยนรถเข็นให้กลายเป็นรถถังครับทุกคน แล้วตัว Alchemist เนี่ยก็จะขึ้นไปนั่งแบบนี้ แล้วก็คอยควบคุมแล้วระยะยิงเนี่ยจะเพิ่มเป็น24เมตรนะครับยิ่งไกลยิ่งแรงนะครับแต่ว่าการโจมตีเนี่ยมันอาจจะช้าหน่อยนะเนี่ยปึ้ง2วิยิงทีนึง2วิยิงทีนึงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ขยับไม่ได้ด้วยนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบ ระดับที่แรงมากๆจริงๆอ่ะผมว่ามีแบบยิงนัดเดียวร่วงยิงนัดเดียวร่วงแน่นอนนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงว่ามันจะป้องกันการโจมตีตรงนี้ยังไงได้บ้างนะครับ ก็โคตรเท่นะคือไม่คิดว่า Alchemist จะมีการที่แบบว่าเปลี่ยนรถเข็นเป็น เหมือนรถถังหุ่นยนต์อะไรแบบนี้นะOverwatch อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่ายิงได้นะเพราะว่าภาคอื่นๆมันไม่มีแบบนี้นะครับอันนี้ก็ดูแบบทันสมัยมากนะ และสุดท้ายอันนี้คือ Cart Tornado นะครับ ก็คือจะเป็น skill ที่เอารถเข็นเนี่ยเวียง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 จนเป็นพายุนะครับผม แล้วก็เวลาโจมตีเป้าหมายเนี่ย เป้าหมายก็จะกระเด็นแล้วก็ติด stun ใช่ไหมก็จะปั่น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 ไปเรื่อยๆ แบบนี้นั่นเองนะฮะ โอ้โห ก็ เรียกได้ว่า ในคลิปนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมชอบไอ้นี่มากๆนะครับ ไอ้ตัว รถถังอะ่ะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะแบบว่าแปลกใหม่มากๆ แล้วก็ไม่เคยเห็นในแบบ Alchemist หรือว่า Genetic เวอร์ชันอื่นๆนะครับ แล้วก็ชอบความ น่ารักของโฮมุนนะ คือทำออกมาได้แบบมันยังคงความ original แล้วก็ดูน่ารักดีนะ ผมชอบตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วอยากให้ทำคลิปอะไรของเกม ROX นะครับ ก็คอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ ยังไงผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ